แปลกนะครับผมกลับไม่กดดันมากจนเกินไปเพราะว่าพอเริ่มเห็นงานที่จะออกมากับความเข้าใจของคนที่จะมาดูเนี่ยมันยังต่างกันอยู่คือเขาไม่ได้คาดสูงเขาคาดต่ำแต่เราจะเสนอ ดีกว่าที่เขาคาดแต่มันกลับกลายเป็นว่าเอ้ยถ้าเขาคาดต่ำแล้วเขาจะมาดูไหมเรากลัวว่าเขาจะไม่สนใจถ้าผู้ใหญ่มองว่าเฮ้ยก็งานโรงเรียนเขาก็อาจจะไม่มาแต่ที่เราทำมาปีสองปีเนี่ยมันเหมือนสะสม material วัตถุดิบเพลงตอนแรกแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจะใช้เพลงอะไรเพราะเพลงพอๆมีเยอะนะครับพอเรานำเสนอว่าเอาอนุสรณ์สุดท้ายไหมฟังปุ๊บผู้กำกับบอกโอ้โห เพลงนี้มันเล่าเรื่องทั้งหมดเลย
การแสดงแสงสีเสียง งานเทิดพระบารมีหนึ่งร้อยปีหมอพรในดวงใจที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ผมได้มีโอกาสคุยกับทางผู้กำกับก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่นะแต่ว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็เป็นบทสรุปหนึ่งนะครับว่าความตั้งใจเนี่ยบวกกับเสด็จพ่อท่านเนี่ยอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้มีโอกาสทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเราทำอะไรได้เกินความคาดหมายนะครับและโดยเฉพาะตัวท่านประธานคนจัดงานตัวท่านนายกสมาคมเองเนี่ยผมว่าจะต้องแบบติดตราตรึงใจไปตลอดชีวิตของพวกเราเลย
มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมพระเกียรติท่านเป็นอย่างยิ่งประทับใจในทีมงานนะครับที่ร่วมกันทำงานมาตั้งแต่เริ่มต้นนักแสดงนะครับที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับคือปราบประดลสุวรรณบางเนี่ยก็เป็นศิษย์เก่าพปสามสิบของเราเสด็จพ่อท่านคงส่งมาให้พวกเรานะครับคนอื่นๆที่มาร่วมก็เป็นศิษย์เก่าเป็นศิษย์ปัจจุบันด้วยแล้วก็มีบางท่านบินมาจากอเมริกางานเนี้ยหนึ่งร้อยปีจะมีครั้งหนึ่งถ้าไม่เล่นครั้งนี้ก็ไปร้อยปีหน้าเล่นละกันนะครับ
ครั้งแรกที่ได้รับการติดต่อนะครับให้เล่นบทนี้เนี่ยผมเป็นศิษย์เก่าพณิชยการพระนครนะครับเวลาเราเดินเข้าที่สถานศึกษาแห่งนี้สิ่งที่เราจะเดินไปสักการะกันก่อนที่จะเข้ามาที่เนี่ยเราต้องรู้จักก่อนว่าที่นี่คือวังนางเลิ้งเป็นวังของพระองค์ท่านนะครับที่ท่านได้สละสถานที่เขาเรียกว่าบ้านของท่านน่ะให้เป็นสถานศึกษาของพวกเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นลูกหลานของบ้านหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจที่ได้รับบทเป็นพระองค์ท่านเนี่ยมันเกิดความรู้สึกแบบมากมายจะไม่รู้จะพูดยังไงมันคือความภาคภูมิใจมันคือความปิติเหลือล้นนะครับบอกไม่ถูกมันคือมงคลของชีวิตนะครับ หลายๆคนทราบอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพี่น้องทหารเรือจะทราบว่าเสด็จท่านเนี่ยเป็นทหารเรือนะครับความเป็นชายชาติทหารเนี่ยมันมีอยู่เต็มปรีอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสิ่งที่หลายๆคนไม่ทราบก็คือท่านทรงเป็นแพทย์ท่านรอบรู้ในหลายด้านไม่ว่าจะดนตรีไม่ว่าจะศิลปะไม่ว่าจะศิลปะการต่อสู้ต่างๆการใฝ่รู้ของท่านในแต่ละเรื่องที่นำมาใช้เนี่ยก็เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งนั้นเนี่ยในการจัดงานครั้งนี้เทิดพระบารมีร้อยปีหมอพรในดวงใจเนี่ยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวของพระองค์ท่านใน part ของความเป็นแพทย์มันคือการเพิ่มเติมความรู้ว่านอกจากท่านเป็นทหารที่เราเคารพบูชาในวันนี้พวกเราชาวพอพเนี่ยขยายความให้เห็นพระปรีชาของพระองค์อีกด้านหนึ่งก็คือการเป็นแพทย์ครับ
ผมเงยหน้าขึ้นไป มองเรือนหมอพร แล้วก็กราบขอบคุณ บารมีเสด็จพ่อที่ทำให้ทุกอย่างจบอย่างสวยงามเห็นแสงเทียนจากนักแสดงทุกคน เห็นแสงเทียนจากผู้ชมความลงตัวของทุกๆอย่างนะเตรียมการมานานมันผ่านความตื้อความตันอ่ะมันไม่เหมือนละครเวทีที่อยู่ในโรงละครเนี่ยโรงละครเราสามารถปิดม่านซ้อมกับแสงซ้อมกับเสียงได้ระยะเวลานานแต่นี่มันเปิดเราก็มีเวลา set up น้อยด้วยทีมงานของทางสมาคมเองที่เขาทุ่มเทมากความมี ใจอุทิศเพื่อส่วนรวมของพี่ๆน้องๆนักแสดงศิษย์เก่าหลอมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวแล้วมันก็จบอย่างสวยงาม
ตอนที่มาเริ่มบีฟงานกันว่าเราจะจัดงานแสดงแสงสีเสียงนะครับโดยความคิดริเริ่มของท่านประธานโครงการนะครับคุณสิทธิชัยเกื้อเกียรติงามปรึกษากับคุณสุกรีสุภาวลีกุลนะครับซึ่งก็เป็นพพสองหนึ่งหารือกันว่าเราอยากจะทำอย่างเงี้ยเพื่อเทิดพระเกียรติท่านเป็นไปได้ยังไงไหมประธานผมก็ไปขอเสด็จพ่อเลยว่าถ้าจะทำงานอย่างเงี้ยช่วยส่งคนที่เหมาะสมกับการที่จะมาช่วยงานอย่างเงี้ยมาให้ด้วยก็เลยไปเจอคุณทีถามว่าทำแล้วงบประมาณล่ะครับฟังครั้งแรกก็เราจะทำได้ยังไงจะเอาเงินจากไหนก็คิดกันว่าเอานะเดี๋ยวเรารวมใจกันรวมพลังกันนะครับทำเพื่อเสด็จพ่อเดี๋ยวคงจะได้มาเองแหละเงินที่สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ได้มามากล้นมากเหลือพอที่จะจัดงานให้สมบูรณ์แบบอย่างที่ทุกท่านเห็นนั่นนะครับ
ทางผู้กำกับทีเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะถ้าให้คนมาแสดงเนี่ยถ้าไม่ใช่ศิษย์เก่ามันมันไม่ขลังอ่ะสุดท้ายเราก็ได้ทั้งอาจารย์อดีตอาจารย์ศิษย์เก่าบินมาจากอเมริกาก็มีนักศึกษาปัจจุบันตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเราจะรวมคนได้เยอะขนาดนี้คงบารมีเสด็จพ่อแล้วครับมันใจล้วนๆครับเพราะเรื่องงบเนี่ยผมก็มีคุยกันไว้การทำเนี่ยเราทำแบบไม่ใช่ฟุ่มเฟือยทุกคนที่มาช่วยไม่ว่าจะผู้กำกับทีมงานต่างๆเนี่ยเขาก็พยายามเอาแค่ค่าใช้จ่ายภาษากันเองเขาเรียกหักคอกันมา
สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะมันเป็นความร่วมมือร่วมใจ อย่างนักแสดงที่มาแสดงเนี่ยเป็นศิษย์เก่าพอๆส่วนใหญ่หลายๆคนไม่ใช่นักแสดงอาชีพ ถ้าไม่มีพลังใจจริงๆเนี่ยผมว่าทำไม่ได้
เป็นการแสดงที่ทุกคนร่วมมือร่วมใจกันโดยที่ไม่มีความชำนาญในด้านนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นความยากของผู้กำกับคือเราเป็นนักแสดงอาชีพอยู่แล้วใช่ครับแต่ว่าการร่วมมือร่วมใจแล้วก็ร่วมแสดงกับพี่ๆน้องๆที่ไม่ใช่นักแสดงอาชีพเนี่ยมันสนุกตรงที่เหมือนกับเราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆผมเห็นการทำงานของแต่ละคนแล้วก็คือจากวันแรกๆที่ไม่เป็นอะไรเลยแต่พอซ้อมกันไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยความเป็นมืออาชีพเริ่มเกิดขึ้นละมันมาจากความเต็มใจแล้วก็ตั้งใจของพวกเขาเป็นความศรัทธาในพระบารมีของพระองค์ท่านครับ
ครูชี้นำทางสร้างศิษย์ ผลิตปัญญา สมค่าคู่ควรแห่งวิทยาลัย
ผมประทับใจโดยส่วนตัวเลยครับตั้งแต่พี่สุกรีนะครับที่เป็นคนยกโทรศัพท์หาผมนะพี่เหน่งท่านนายกนะที่บอกว่าทีเรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันพี่ปลาที่ตบหลังตบไหล่ปลอบประโลมจุดเอากำลังใจเอาความคิดที่มันลดน้อยลงไปขึ้นมา ท้ายที่สุดคือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงที่มาร่วมแสดงการแสดงคือการไม่แสดงคุณคิดว่าตัวคุณน่ะคือคนจีนชราจริงๆคือคนจีนจริงๆคือนักดาบจริงๆคือนักมวยจริงๆคือคนที่อยู่ในสมัยนั้นจริงเขาก็จะรู้สึกเองว่าเขาเนี่ยอยู่ในยุคนั้นแสดงออกแบบนั้นวันจริงที่ทุกคนมาเต็มหมดมันเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ของศิษย์เก่าอาจเป็นเพราะบารมีของเสด็จพ่อด้วยแล้วก็ความเก่าความผูกพันทุกคนต่างประสบความสำเร็จในชีวิตจากการทำงานจากการที่ร่ำเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็สมกับชื่อเพลงอนุสรณ์สุดท้ายที่ช่วยกันกลับมาบูรณะช่วยกันทำ
พณิชยการพระนครเนี่ยเป็นสถาบันการศึกษาที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนผ่านในช่วงต่างๆของพณิชยการพระนครเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มันถูกหล่อหลอมขึ้นมา การที่ได้มาอยู่ที่วังของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเนี่ยเป็นแหล่งสุดท้าย และสิ่งที่ทำในวันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเราทำเพื่อเทิดพระบารมีหนึ่งร้อยปีของหมอพรในดวงใจของพวกเราทุกคนครับ
ผมก็นึกไว้ในใจบอกว่าเราก็ขอเสด็จพ่อแล้วว่าอยากทำตัวนี้ถึงวันเนี่ยต้องดีแน่แต่ก็ไม่คิดว่าจะดีเกินคาดหมายถึงบรรยากาศหรืออากาศเออเย็นสบายลมก็ไม่แรงมันเหมือนมันลงตัวหมดเป็นประวัติศาสตร์ของพพแล้วก็เป็นอนุสรณ์ให้กับคนที่เกี่ยวข้องประทับใจที่สุดทุกขั้นตอนเลยผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนความร่วมไม้ร่วมมือบทละครเพลงที่มันให้ได้อารมณ์ว่าเราเนี่ยเคารพรักเสด็จพ่อจริงๆได้สามารถนำเสนอความเป็นหมอพรแล้วเราสามารถที่จะทำให้ชื่อพอพอสู่สาธารณชนได้นี่ผมก็พอใจแล้วครับ
พาณิชยการพระนครไหว้วอนบูชาเสด็จพระบิดากรมหลวงชุมพร